นะครับในบ่อก็มีปลานิลนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลุงแกนะครับ อืม
หวานแล้วมันจะเริ่มมาแล้ว
เลี้ยงเยอะไหมครับนี่
เยอะเยอะอยู่หลายนี่ตัว
อืม ยังไม่มาโอ้มาแล้วครับปลานิลนะครับโอ้ เพิ่งเลี้ยงบอกครับลุงนี่
เลี้ยงน่าได้ประมาณไม่ถึงไม่ถึงปี
อ๋อไม่ถึงปี
ไม่ค่อยได้ให้อาหารเท่าไหร่
โอ้เริ่มมาแล้วครับนี่ปลานะครับ
ปลานิล
ปลานิลโอ้นี่กำลังไซส์กำลังไซส์กำลังทอด <laughs> โอ้ครับนี่ อันนี้ก็คือให้ อาหาร เป็นไม่ใช่อาหารเม็ดนะลุงเนาะเป็นเป็นลำเนาะ
ใช่ ให้อาหารเม็ดบ้างรำบ้างแล้วนั่นนะจะ
อ๋อ
นี่แต่ว่าให้อาหารเม็ดมันจะน้ำมันจะเสีย
อืมให้อาหารเม็ดน้ำจะเสียนะครับ
ก็เหมือนที่ที่เขาบ่อเขาเลี้ยงในบ่อใหญ่ๆใช่ไหมล่ะ
ครับ
น้ำมันจะดำหมดเลย
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
น้ำมันจะเน่า
อื
น้ำจะกลิ่น
ม
อย่างถ้าเกิดเราให้อาหารพวกอาหารเม็ดเนี่ย ปัญหาคือหนึ่งน้ำมันจะเน่ากลิ่นกลิ่นอยู่ในสภาพสวนมันจะ
ครับผม
มันจะ
ไม่ไม่น่าอยู่
ไม่น่าอยู่
อืมนะครับ นี่ครับ โอ้มีโอ้มีปลาดุก
มีปลาดุกไงปลาดุกด้วย
อ๋อปลาดุกเลี้ยงคู่กับปลานิลเนาะ
ครับปลาดุก
นี่ครับ ในน้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
อืม อืม
อืมก็เยอะโอ้กำลังมาเลย
ปลาเริ่มมาแล้ว อืม
กำลังไซส์กำลัง
กำลังกำลังแดดเดียว
กำลังเด็ดเดียว
<laughs> กำลังแดดเดียว
<laughs> อืม นี่ครับ โอ้เยอะนะครับนี่
เยอะ
โอ้อันนี้กว้างเท่าไหร่ครับนี่ กว้างลึกเท่าไหร่
พูดถึงประมาณไร่นั่นแหละตีละประมาณไร่
อันนี้อันนี้เหรอครับ
บ่อน้ำเนี่ยน่าจะประมาณไร่กัน
ลึกสี่เมตร
ลึกสี่เมตร
ลึกสี่ห้าเมตรนั่นแหละ
โอ้
สามสี่ช่วงตัวนะเนี่ยไม่ใช่น้ำน้อยนะ
อืม
แมคโครไปยืนไปอยู่ข้างล่างขุด
อ๋อไมโครลงล่างผุด
มุดขุดไอ้ลงมันมีอันนี้มันมีสองชั้น
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าเราให้พวกอาหารพวกนี้มันน้ำจะไม่เน่า
อ๋อ
ที่ที่เราตอนนี้
ถ้า
สังเกตดูน้ำที่เขาเลี้ยงปลาเยอะๆนั่นมันน้ำมันจะเน่า
ครับ น้ำจะเสียเนาะ
น้ำจะเสียมันจะเหม็นมันบรรยากาศไม่น่าอยู่
อืม ก็คือ มีทั้งดีทั้งเสียก็คือดีก็คือปลาโตเร็ว
ใช่ใช่ พอดีคือปลาโตเร็ว
โตเร็ว อืม
ปลาโตเร็ว
แต่ก็เสียก็คือน้ำจะเน่า
น้ำจะเน่ากลิ่นพูดถึงไงนะไอ้นั้นสำหรับเป็นสำหรับเอ่อเป็นเป็นแค่แค่ว่า เป็นอาชีพเขา
อ๋อ เป็นอาชีพ
เออเป็นอาชีพเลี้ยงปลาขายนั่นเนี่ยแต่เนี่ยเราเลี้ยงเพื่อ
อ๋อ
เขาบอกว่าเออในน้ำมีปลาจับกินเป็นของตัวเอง
ครับ
อ่า น้ำมีน้ำจับปลากินเป็นของตัวเอง
อืม ครับผม
น้ำก็ไม่เสีย เราสามารถรดต้นไม้ได้อย่างถามว่าอาหารเม็ดมันดีไหมอาหารเม็ดก็ส่วนมากมันก็มีพวกสารเคมีบ้างบางอย่างพวกสารกระตุ้น
เออครับผม ใช่ครับสารกระตุ้นเนาะ
เออ
ไม่งั้นมันก็ไม่โตอะเนาะ
ใช่มันมีพวกสารกระตุ้นถามว่าดังนั้นมันจะไม่โตไวบ่
ครับ อืม
ไอ้นั้นเวลายังแล้วก็เนี่ย
อันนี้เราก็ไม่ต้อง ถ้าเราใช้เป็น ถ้าเราใช้เป็น เอ่อ เป็น
เป็นพวกรำ
เป็นพวกรำเนาะเป็นรำ
ครับ รำ
เป็นรำก็
รำ
ต้นทุนก็ต่ำ ต้นทุนน้อยด้วย
เพราะไม่ไม่เพราะวันเขามีโรงสีเอง
อืม
ก็เลยว่าเออเขามีโรงสีเองอะไรก็เอารำรำที่เหลือรำไม่ว่าจะเป็นรำหยาบรำมันก็กิน
อ๋อ อ๋อใช่ๆ
รำหยาบรำละเอียด
ครับ
ปลายข้าว
อืม เอาแหลงสักพ่วงหนึ่งก็น่าจะ <laughs> เต็มแหแล้วครับเนี่ย
โอ้ย เพื่อนฝูงตลอดมาบางทีเขาก็เอาเบ็ดมา
อืม อ๋อโอ้
แล้วก็หย่อนแต่ส่วนมากจะมันปลามันไม่ยังไม่ยังไม่โต
ครับ
ยังไม่โตมันก็เลย
กำลังทอด สองคำพอดี
<laughs>
<laughs> ทอดไม่ต้องเอาเกล็ดออกแล้วนี่
ไอ้ต้มมาต้มได้ต้มได้
ก็ต้มได้เนาะ
ต้มได้ขนาดนี้
อืม กำลังต้ม เดี๋ยวมันก็โตครับนี่
แต่ปลาปลาเอ่อปลาดุกเนี่ยโตแล้วปลาดุกพอที่จะย่างแล้วปลาดุก
อืม ครับ อ๋อ
แต่ค่อนข้างจะจับลำบากจับยาก
ต้องใช้เบ็ดเนาะ
แต่ก่อนมันเชื่องจะลงล้างขาล้างอะไรเนี่ยมันตอดขาเลย
อืม
แต่นี้เราไม่ค่อยได้ให้อาหารมันก็เลย
ครับ
อืมมันก็เลย มันไม่ค่อยเชื่องมันก็เลย อันนี้ถ้าเราให้ทุกวันได้ยินเสียงคนมันก็มาแต่ทีนี้ว่าเราให้นานๆแล้วให้
อืม ซื้อพันธุ์มาจากไหนครับลุง
พันธุ์พวกจากนี่แหละแต่ทีนี้อันนี้คือจับมาจากสวน สวนตรงบ้านลุงโรจน์เอาบ้านลุงโรจน์นั่นแหละ
อ๋อ
สวนเป็นสวนผมที่อยู่มันมีบ่อน้ำเหมือนกัน
จับเอามาก็มาปล่อยไม่ได้ซื้อ
ครับ เพราะว่านู่นมันมันไม่มีแหล่งน้ำช่วย
อ๋อ
ก็เลยว่าเวลานี้เราก็ พอโตเราก็เอาจับมานี่
อูนะครับเยอะอยู่นะครับนู่นนะเต็มเลยนะ
เยอะเยอะ เยอะ ใช่ไหมนะเนื้อปลาไอตัวตัวปลามันจะสวย
ครับ
ใช่ไหม
ขาวเลยครับ
มันจะไม่ดำ
ใช่ครับ
ถ้าเลี้ยงอาหารมันจะดำสังเกตไหม
อ๋อ อ๋อเลี้ยงหาง
ปลาที่เขาที่เขาขายในตลาดอ่ะ
ครับ ครับ
กับปลาที่เนี่ยสภาพเป็นน้ำถ้าเป็นน้ำธรรมชาติมันจะนี้ดูดูดูปลาดุกปลาดุกกับปลาเนี่ยดูปลานิลเนี่ยปลานิลเรามันเหมือนปลาธรรมชาติ
อืม อ๋อ ครับ อืม
ใช่ไหมล่ะมันขึ้นอยู่กับน้ำถ้าน้ำดำปลาปลาก็ดำ ถ้าน้ำมันถ้าน้ำมันใสน้ำมันขุ่นน้ำนี่มันสีปลามันจะเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่าอันนี้มันโตโดยเลยว่าเรา
หากินตาม
ให้ให้ให้อาหารธรรมชาติอาหารพวกนี้
ครับผม เยอะอยู่นะครับ ก็
เยอะเยอะ
อืม นู่นน่ะมัน มันลอยไปก็เต็ม
นั่นแหละ นี่แหละมันถึงว่าเออเราแต่เช้ามาเราก็มาอยู่กับสวน
ครับ มีความสุขเนาะ
อืม <laughs> มัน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 มีความสุข
อืม ครับ
มันถึงจะเหนื่อยแต่ว่ามันก็มีความสุขมันอยู่กับอากาศ
อืมเราก็ ทำไปเรื่อยๆเนาะ
ครับตรงไหนมีน้ำตรงนั้นตรงนั้น
ใช่
เย็น
ปัจจัยหลักก็คือน้ำอะเนาะ
น้ำ ปัจจัยหลักคือน้ำเลย
ครับ
แต่ยังไงก็ต้องเอาน้ำมาเอาไว้ก่อนเราถ้าไม่มีน้ำปลูกอะไรไม่ขึ้น
ครับ ปลูกอะไรก็ต้องใช้น้ำคนขนาดคนก็น้ำยัง
อืมใช่ใช่ต้อง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ
ใช่น้ำในร่างกายของคนยัง
ครับ
ยังน้ำตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ
อืม
เจ็ดสิบ
ทุกอย่างต้องมีน้ำนะครับ
เนี่ยร้อยตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำน้ำน้ำในร่างกาย
ครับผม
เนี่ยปลาอยู่นู่นเนี่ยปลาเนี่ย
ก็ลอยอืม
ลอย
นี่แหละอาหาร ก็ไม่มีอะไรกับข้าวก็หย่อนเบ็ดไปก็
<laughs> ยอดเบ็ด
สามสี่ ตัวก็ทอดได้กับข้าวแล้วเนาะ
สามแล้วก็ได้กับข้าวไงพูดถึงว่า
ครับ นู่นนะครับกำลัง
ไอ เราจะไม่ค่อยมีผลกระทบไปเรื่องหมูแพงไก่แพง
น่าครับ หมูแพงไก่แพง <laughs>
<laughs> เราจะไม่มีผลกระทบตัวนี้
อืมหย่อน
เอาจริงๆผักนี่ก็มีผักนู่นน่ะผักเคอะไรก็มี
หย่อนเบ็ดลงไปก็ อืม
ผักพวกนี้
ก็คุณลุงชื่ออะไรครับนี่
วิทยายิ่งยง
วิทยายิ่งยงแกก็ทำโคกหนองนาเหมือนกันใช่ไหมครับลุง
ครับตัวนี้ก็ทำเออมันอันนั้นยังไม่คือแค่แค่ว่า
ทำอยู่ที่นา
เราก็กำลังไม่ใช่ว่ากำลังเริ่มคือเราปลูกต้นไม้ทางเข้านาแล้วล่ะแต่ว่า
อ๋อ
เรายังไม่ได้ไปทำ
เป็นจริงเป็นจัง
ทำอย่างจริงจัง
อ๋อ ครับผม แต่ก็ทำเหมือนกัน
แล้วก็เลย ขับทำ
ครับผมครับ
ก็มาทำที่นี่ทำที่นี่มาปรับปรุงพื้นที่ที่นี่
อ๋อ ครับ
อันไหนไงก็เป็นที่ของตัวเองแต่ว่าให้น้องก็ทำ
ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ไป
ทำ ใช่เป็นศูนย์เรียนรู้ไป
อ๋อครับผม
แต่ผมก็เป็นคนที่ว่ามาช่วยปรับปรุงสวนให้มัน
อืม
ดูน่าอยู่ เช้าก็มารดเช้าเช้าก็มาดูลงต้นไม้มาถางหญ้าถางอะไร
อืม
ปลูกอะไรปลูกจะปลูกทานตะวันบ้างตรงนี้ว่าจะปลูกทานตะวันตรงนี้
อืม
รอบสระน้ำเนี่ยจะปลูกทานตะวัน
ก็ไม่กี่เดือนก็ทานตะวันก็สวยแล้ว
ประมาณอีกสองเดือนประมาณอีกประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนแล้วก็
โตแล้วเนาะ
โตแล้ว
กี่เดือนมันจะออกดอกเนาะครับ
ประมาณสองสามเดือน
สองสามเดือนเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละประมาณประมาณน่าจะประมาณ
อืม
มีนาน่ะมีนา
ทางเข้าก็จะสวยเลยเนาะ
ครับ นี่มันจะ น่าจะปลูกลงมะพร้าวลงอะไรไว้
อืม
ตอนนั้นก็ลงจะปลูกทานตะวันนะตรงตรงหน้านั่น
ครับ
ตรงหน้านะที่ที่ที่ใส่พวกแกลบ แกลบผุแกลบเนี่ยพวกนี้จะใช้พวก
อืม
จะใช้พวกนั้นแหละ
ครับ
พวกแกลบ แกลบเก่าแกลบที่อันนี้แล้วมันผุแล้วมันอันนี้แล้วก็มาทำเป็นปุ๋ย
อืม
ช่วยให้ดินมันร่วนนะแกลบ
อ๋อ ครับ